เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยพื้นที่กว้างขวางครับมีพื้นที่เหลือเยอะมากครับ จอดรถได้หลายคันเลยมีสนามหญ้าหน้าบ้านด้วยจัดสวนหย่อมกันได้เต็มที่ครับ ถนนหน้าบ้านก็กว้างครับรถสวนกันได้สบายมีไฟถนนครับไม่มืดไม่เปลี่ยว พื้นที่ถึง100ตารางวาเลยนะครับ ตัวบ้านสภาพดี มี3ห้องนอน1ห้องน้ำ แต่ละห้องนี้สวยสะอาดกว้างครับห้องน้ำกว้างมากเลยครับห้องใหญ่มากมีพื้นที่เหลือด้านหลังด้วยไว้ซักล้างตากผ้าได้เทพื้นทำหลังคาให้เรียบร้อย หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลยในราคาสุดคุ้มเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นครับ บ้านพร้อมอยู่พื้นที่กว้างๆครับ อยู่หนองไผ่ครับหนองไผ่โคราชครับใกล้กับวัดหนองไผ่ใกล้ตลาดชอใกล้สุรธรรมพิทักษ์ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ